สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ pick a card มาแล้วนะคะ มี pick a card มาฝากนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านที่มีปัญหารักสามเศร้าอยากจะรู้มากนะคะ เขาจะเลิกกับมือที่สามในเร็ว ๆ นี้หรือไม่นะคะ เขาจะเลิกกับมือที่สามในเร็วๆนี้หรือไม่ นั่นหมายความว่าเราเป็นแฟน เราเป็นตัวจริงอยู่นะคะ มีคนอื่นมาแทรกนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่การเสี่ยงทาย อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะ เป็นเพียงแค่การเสี่ยงทายไปยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมและยิ่งมันไม่ใช่เรื่องราวของเราโดยเฉพาะนะคะ มันเป็นการส่องแฟนของคุณนะคะ กับมือที่สามกับคนอื่น นั่นหมายความว่า ในเรื่องของ ความแม่นยำนะคะมันก็จะแบบว่าก็ลดลงไปอีกนะคะ แต่เราต้องถือว่าเป็นการส่องสนุกสนุก เราไม่ต้องไปจริงจังว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็แล้วแต่เขานะคะ เราก็โฟกัสในส่วนของตัวเรานะคะ แต่ว่าคลิปในวันนี้นะคะ เราส่องเขาทั้งสองคนนะคะ ส่องสนุกสนุกไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แม่หมอก็จะอ่านไพ่ในทิศทางของเขาทั้งสองคน ซึ่งไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะโอเคค่ะ เขาจะเลิกกับมือที่ 3 ในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ ก็เช่นเคยเราก็คงจะต้องมาเลือกกองไพ่กันหน่อยนะคะ หยิบเอาไว้ 4 กองนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ หรือเราจะเลือกเป็นเหรียญเทพทันใจนะคะ สีเขียวนะคะ สีส้มหรือสีเหลืองทองนี้นะคะ สีส้มนะจะออกเด่นไปที่สีส้ม สีชมพู นะคะ แล้วก็ สีม่วงนะ1 2 3 หรือ 4 นะคะ เขาจะเลิกกับมือที่ 3 ในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ 10 วินาทีค่ะนะ อธิษฐานเลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ โอเค น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เราจะหยุดคลิปไว้เลือกก็ได้ เก็บกองอื่นๆก่อนนะคะ เรามาเริ่มที่กองแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ ถือเป็นคลิปที่สนุกสนุกกันก็พอ เขาจะเลิกกับมือที่3ในเร็วๆนี้หรือไม่ อัศวินไม้นะคะ ราชินีถ้วยนะ 2 ดาบ 10 เหรียญ แล้วก็ 8 ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนนะคะ แฟนเรานี่แหละกับคนนั้นนะคะ เอาเป็นว่ามีโอกาสนะคะ มีโอกาส แม่หมอมองว่ามีโอกาส คือถ้าเขายังคบกันอยู่ตอนนี้ ยังพูดยังคุยยังคบกัน นั่นหมายความว่าแฟนเรานะอาจจะกำลังคิดอยู่ คือมันมีปัญหาบางอย่าง เขากำลังลังเลใจ มีปัญหาบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะคะ เขาชอบไหม เขารักไหม แม่หมอมองว่าเขาก็มีความรัก มีความรู้สึกดีกับมือที่สาม มันมีความมั่นคง มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเขาคบกัน เขาก็คบแบบชอบอะนะคะ คือ ถ้าจะทิ้งถ้าจะเลิกแม่หมอก็มองว่ามันก็ยากอยู่แต่ทีเนี้ย มันมี8ถ้วยนะคะคิดว่าตัวแฟนของ คนที่เลือกกองที่1อ่ะตอนนี้เขากำลังพิจารณาอยู่นะคะ โอกาสที่จะเลิกลากับมือที่3มีไหมแม่หมอมองว่ามีนะมีโอกาสสูงพอสมควรอาจจะน่าจะเป็นช่วงที่นับจากที่คุณดูคลิปไม่ว่าคุณจะดูคลิปเมื่อไหร่นะคะน่าจะประมาณ 4-5 เดือนนับจากที่คุณดูคลิปนะคะ 4-5 เดือนเนาะ ก็ต้องลุ้นกันดูแหละนะคือบางทีในส่วนของเราเราก็ทำอะไรมากไม่ได้เราก็ดูแลชีวิตของเราไปดูแลความรู้สึกดูแลจิตใจของเราไปส่วนเขาเองนะคะตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะทั้งสองคนนะอาจจะ แต่ว่าในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือเขาสองคนบางท่านอาจจะรู้เขาสองคนมีปัญหาอะไรไหมปัญหามันไม่ได้เยอะนะคะแต่เพียงแต่ว่าไอ้ความลังเลเนี่ยบางทีอาจจะเป็นด้วยตัวของแฟนคุณนะคะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า บางที มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือเขาอาจจะคิดว่าเขาก็มีแฟนเขาก็มีคุณอยู่แล้วคือบางทีในลักษณะเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันเหมือนกับว่าเขาก็ใคร่ครวญอยู่ว่ามันใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่โอเคหรือเปล่ามันเป็นความสุขจริงไหมมันก็เป็นการใคร่ครวญหรือบางทีเขาอาจจะคิดว่า บางทีมันก็หมดสนุกแล้วหรือยังไงก็ตามแต่นะคะมันเหมือนกับว่ากำลังพิจารณาอยู่ นะก็มีความลังเลเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยแบบยังเขายังรักกันดูดดื่มไม่ได้คิดถึงการเลิกลาอยู่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เขาคิดถึงการที่จะเลิกลาแต่ไอ้เขาแบบว่าเลิกลาแล้วเขาจะมาหาเราอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวละนะเอาเป็นว่า 4-5 เดือนนับจากที่คุณดูคลิปนะคะมีโอกาสที่เขาสองคน จะเลิกรากันนะคะโอเค กองที่1อ่ะพอลุ้น เรามาดูกองที่2กันนะคะสำหรับมือที่3ที่มาส่องก็ต้องขออภัยนะคะ โอเค คนที่เลือกเหรียญเทพทันใจสีส้มนะคะ แฟนคุณกับมือที่3นะคะเขาเป็นยังไงกันบ้างจะเลิกกันหรือเปล่าในเร็วๆนี้นะคะ มี5ดาบ มี8เหรียญนะคะมี Wheel of Fortune มี The Devil แล้วก็มี2เหรียญคือด้วยหน้าไพ่ไม่มีแววเลยอะแต่มันก็เหมือนกับแฟนคุณเขาก็วุ่นวายใจอยู่นะคือในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนมันก็ไม่ได้ราบรื่นมันก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันอยู่แล้วแฟนคุณเขาก็รู้สึกเหมือนกับมันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดสักเท่าไหร่แต่มันเหมือนกับว่า มันยังมีแรงดึงดูดระหว่างเขาทั้งสองคนนะคะถึงแม้จะคิดว่า บางทีพอทะเลาะกันทีเขาก็จะแบบว่าจะห่างๆกันทีอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็จะวนกลับไปหากันอยู่ตลอดนะคะหนักเหมือนกันนะคนที่เลือกกองที่2คุณอาจจะต้องพิจารณาดีๆว่าคุณพร้อมจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอเขาหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าแฟนคุณกับมือที่3 มันมีแรงยึดเหนี่ยวเยอะ แรงที่แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของทางกายนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะด้านใดก็ตามแต่นะคะมันมีความมั่นคงอยู่ด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นในลักษณะที่มือที่3เขาอาจจะไม่ยอมเลิกง่ายๆมันมีการประคับประคองมันมีการที่พยายามที่จะ ต่อให้มีปัญหามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องไม่เข้าใจมีเรื่องที่จะล่ำๆที่จะเลิกกันอยู่หลายรอบแต่ว่าเขาจะไม่ยอมเลิกประคองให้ได้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้น 4-5 เดือนนับจากที่คุณดูคลิปนะคะแม่หมอมองว่าเขายังไม่เลิกกัน หรือถ้าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เหมือนกับระหว่างคุณกับเขามันเหมือนมันโอเคมากขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับไปนะคะ อันนี้ถ้าสำหรับ บางท่านที่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าแฟนเราเริ่มกลับมาคุณก็ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องใส่ใจที่แม่หมอพูดนะคุณก็ทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุดคุณก็ประคองความรักคุณให้ดีที่สุดนะคะก็แค่นั้นเองเนาะเราไม่ต้องไปจริงจังมากอันนี้มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีวี่แววก็อาจจะต้องอดทนแล้วก็รอต่อไปอีกสัก 4-5 เดือนนะคะมันจะอยู่ประมาณนี้ก็เขาก็พยายามประคองของเขาอะนะคะคือก็ต้องบอกว่ามือที่3นะคะไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราไม่ได้รู้จากเขานะเราไม่รู้ว่าแหละในความสัมพันธ์นั้นมันใครผิดใครมันใครผิดใครถูกเราไม่รู้ล่ะแต่เขาก็พยายามที่จะประคองความรักของเขาประคองความสัมพันธ์ของเขาให้ดีที่สุดนะคะอ่ะเราก็ดูแลในส่วนของเราเนาะ มาดูกองที่3นะคะ เหรียญเทพทันใจสีชมพู เขานะคะจะเลิกกับมือที่3ในเร็วๆนี้หรือไม่10ถ้วยนะคะ7ถ้วย The Emperor Judgment นะคะแล้วก็3ถ้วย มันเหมือนกับเขามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะคนที่เลือกกองที่3แน่นแฟ้นมีความเป็นครอบครัวมีความอบอุ่นมันเหมือนกับว่าเขาก็อยู่กันดีอะค่ะอยู่กันดีมันอาจจะมีบางจังหวะมันมีบางช่วงที่เขาอาจจะมีการแบบว่าทบทวนความสัมพันธ์ว่าเขาจะเอายังไงดีอาจจะมีปัญหาบ้างแบบว่าประปรายนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาก็อาศัยว่าคือเขาสองคนมันมีความรักมันมีความผูกพันมันเป็นอะไรที่ มันเหมือนเป็นครอบครัวน่ะนะคะเขารักกันแน่นหนาถาวรเหมือนกันนะแล้วในขณะเดียวกันนะคะอาจจะมีความลังเลใจบ้างในบางช่วงความลังเลใจคือบางที <laughs> แฟนเราก็เจ้าชู้เนาะคนที่เลือกกองที่3และไม่ใช่เจ้าชู้อย่างเดียวแม่หมอมองว่าเขาเองอ่ะเขาอยากที่จะแบบว่าเขาไม่อยากเลิกเขาอยากที่จะมีมือที่3เอาไว้และในขณะเดียวกัน ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่ในชีวิตเขาเขาไม่ต้องการเสียใครเลยแล้วเขามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากนะเขาคิดว่าเขาดูแลได้ เขาสามารถจัดการสถานการณ์ได้ คือจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบว่ากับมือที่3เขาอาจจะคิดว่าเธอก็อยู่แบบนี้แล้วก็เขาสามารถที่จะแบบว่า มาดูแลเราก็ได้ดูแลมือที่3ได้หรือแม้กระทั่งมีคนอื่นเขาก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ทุกอย่างอยู่ในกำมือเขามั่นอกมั่นใจมาก เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะไม่ต้องไปคาดหวังมากว่าแฟนเราจะเลิกกับมือที่3เพราะว่าแม่หมอมองว่าเขาก็จะเก็บไว้หมด 4-5 เดือนนะคะนับจากที่คุณดูคลิปก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ 4-5 เดือน นะเขาก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเลิกหรือแม้กระทั่งมันมีบางช่วงที่มีปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะเขาก็จะไม่เลิก นะก็ อุ๊ยไม่ชอบเลย <laughs> โอเคค่ะมือที่3กอง3นะคะกอง3มาดูกองที่4เหรียญเทพทันใจสีม่วงนะคะ ก็เห็นใจนะคะเห็นใจหมดนั่นแหละ ได้เด็กถือถ้วยค่ะ ได้5ไม้นะคะได้อัศวินเหรียญ5เหรียญแล้วก็1ไม้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ เขาจะเลิกกับมือที่3เร็วๆนี้หรือไม่แม่หมอมองว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะคะว่าที่ คน2คนเขาอาจจะเลิกลากันในช่วงนับจากที่คุณดูคลิปนะคะไม่ว่าคุณดูคลิปเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะอาจจะเป็นช่วงแบบว่าประมาณ4เดือนนับจากนี้เนาะอาจจะในช่วงเนี้ยนะคะนับจากนี้อาจจะ3เดือนหรือ4เดือนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเลิกลาระหว่างเขา2คนแต่ก็ประมาทไม่ได้นะทำไมถึงประมาทไม่ได้เพราะว่าหนึ่งละแฟนเรานะคะแม่หมอมองว่าแฟนเราเขาก็ชอบนะ เขาก็ชอบเขาก็มีความรู้สึกดีๆแต่เขากับมือที่3นะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ่อยๆมีปัญหาบ่อยๆนะคะอาจจะทำให้แบบว่าเขารู้สึกเหมือนกับ ถ้าสมมติว่ามันไปต่อไม่ไหวเขาคงจะเลิกประมาณเนี้ยนะคะอาจจะเลิกกันในช่วง 3-4 เดือนนับจากนี้แต่ว่า หลังจากที่เลิกแล้วเนี่ยบางท่านก็จะมีปัญหาอีกเขาจะเลิกเด็ดขาดไหมอ่ะเขาจะกลับไปหากันอีกไหมมันก็จะมีปัญหาตามมาอีกนะคะอันนี้ต้องบอกว่าระหว่างคน2คนนี้ยังไม่แน่นอนเขาอาจจะเลิกกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็พอเลิกกันมาเดือนนึงพอเดือนถัดไปเขาอาจจะกลับไปคุยกันใหม่อันนี้ก็ได้ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าถ้าสมมติว่าแฟนเราเขากลับมานะคะเขาเลิกแล้วเขากลับมาเราจะสามารถที่จะดึงเขาเอาไว้ได้หรือเปล่านี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะก็ต้องพิจารณากันต่อไปนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่อย่างน้อยก็ยังมีโอกาส ที่แฟนเราเขาจะเลิกนะคะเนาะ 3-4 เดือนนะคะอยู่ประมาณนี้ก็ให้กำลังใจนะคะคนที่เลือกกองที่4นะคะแต่ว่าเขาก็ชอบกันอยู่นะไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่ามันไม่ได้มีความมั่นคงคือระหว่างแฟนเรากับมือที่3อ่ะ มันไม่ได้มีความมั่นคง มันยังเป็นเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบผิวเผินนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีโอกาสที่จะเลิก ถ้าเขาทะเลาะกันบ่อยๆ ทะเลาะกันบ่อยๆ แล้วไม่มีใครยอมใคร แล้วก็แบบว่ามีแต่ความวุ่นวายนะ แฟนคุณเขาก็จะไม่เอาความรู้สึกเขาแล้ว ถึงเขาจะยังรู้สึกว่าเขาชอบคนคนนั้น แต่เขาจะรู้สึกว่าเบื่อ เขาจะรู้สึกว่า มันก็คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ เขาก็จะใช้เหตุใช้ผลในการที่จะทำในสิ่งที่มันโอเคที่สุดสำหรับชีวิตของเขานะคะอ่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ให้กำลังใจทุกกองเลยนะคะ โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นนะคะ ไม่ต้องจริงจังนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ